ยนนี่
มีความสุขกันดีเหลือเกินนะ
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังฉันมาเก็บเงินนะเว้ยพ่อจอร์จเดี๋ยวสอนลำต่อวันหน้าแล้วกันนะจะไปก่อนแล้ว
จะรีบไปไหนแล้วเดี๋ยว
เออนะอย่าไปยุ่งกับฉัน
ไปเดี๋ยวนี้
นี่อย่าคิดหนีนะ
นี่พวกเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนี่มาเลยนี่
มาดิ
นายเนี่ยจ้างคนมาหลอกผีพวกเราใช่ป่ะ
เปล่า
ยังจะมาโกหกอีกก็เมื่อกี้ฉันเพิ่งเจอแก๊งผีปลอมของนายอ่ะ
ผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
อันนี้เลยไวนัก หนักอีกต่างหาก มาจับไว้จับไว้เลยจับไว้เลย
ผมไม่หนี
จับไว้อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้
ผมไม่หนี
อย่าหนี
จับก็ได้
คิดว่าฉันกลัวผีเหรอฮะ
ผมไม่ได้คิดแต่ว่าวันนั้นผมเห็นใครไม่รู้วิ่งเหมือนมีขี้อยู่ในสมอง
ฉันตกใจอ่ะ
แน่
แม่เห็นที่หนูเห็นไหมคะ
เห็นอะไรล่ะ
คุณนายเป็นอะไรครับ ไอ้เท่ง ไอ้เท่ง
เฮ้ย
ไอ้ตายเห็นเหมือนข้าเปล่าวะ
ก็
เฮ้ย ไอ้
ผีมีจริง
ทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับเธอเกลียดเกลียดเธอเหลือเกิน
แต่ของกลัวไม่ชัดเท่าไร
เมืองไทยนี่ผีดุมาก กลางวันก็ยังหลอกด้วย
ตาฝาดหรือเปล่าอะจอร์จ
ไม่
ไปช่วยได้ไหมแม่
พอแล้วนี่เดี๋ยวก็กินข้าวไม่ลงหรอก
ได้อีกถ้วยก็ได้ แบ่งกันใช่ไหม
จอร์จตามใจยายกบมากแล้วนะ เดี๋ยวก็เสียนิสัยหมดหรอก
แม่ดู
นี่เดี๋ยวนี้กลับกันเลยแล้วกันนะแล้วให้พี่มนต์ออกเองจอร์จเลี้ยงบ่อยแล้ว
ทำไมไม่บอกคน จะได้สร้างอีกหนึ่งถ้วย
ร้ายใหญ่แล้วนะนี่จะซื้อกลับไปทานที่บ้านด้วยเลยมะ
เอาไปฝากเคนด้วยได้ไหม
โทษนะคะเดี๋ยวไปเก็บเงินเลยนะคะ
พี่จอชอบแม่กบไหม
กบพูดจาเหลวไหลใหญ่แล้วนะ
ชอบมากชอบทุกคนที่ตลาดเลยทุกคนที่ตลาดใจดีมากๆชอบมากทุกคนโดยเฉพาะกบ ชอบที่สุด กินเยอะที่สุดซนที่สุด ชอบที่สุด
1 โล
โอ้ โอ้ยหวานใจ
ขอบคุณครับ
จอชล่ะ
โอ้ จอห์นมาอยู่ไปรับกบที่โรงเรียนยังไม่กลับเลย
อะไรกันเย็นป่านนี้ยังไม่กลับเหรอ
นี่เจ๊ ผมบอกเจ๊แล้วไงว่าผมเคยเห็นไอ้จอร์จมันไปกินไอติมกับพี่มนต์อยู่บ่อยๆ
เจ็บใจจริงๆเลยที่จะใช้เด็กเป็นสื่อหรือไงเนี่ยฮะ
นี่จะบอกให้นะเด็กๆเนี่ยนะเป็นสื่อให้พระเอกนางเอกเนี่ยเขาแต่งงานจูจีจูจีกันมาหลายคู่แล้วนะ
ใช่ป้าฉันว่านะเร็วๆนี้นะไอ้กบมันคงจะได้พ่อใหม่แหละ
เป็นฝรั่งซะด้วยนะเว้ย เอาพูดงี้หมายความว่าไงอ่ะ
เอา นี่เจ๊ไม่รู้เรื่องหรอกเลยเนี่ย นี่ฉันจะเล่าให้ฟังนะ เช้ามาเนี่ยนะไอ้จอร์จเนี่ยโอ้โห นี่กับพี่มนต์เนี่ยมันเป็นคู่เดทกัน เช้ามาเนี่ยมันก็มารับพี่มนต์นะขี่รถตุ๊กๆมาเลยพาพี่มนต์ไปซื้อดอกไม้ทุกเช้า ยังไม่หมดตอนเย็นนะเจ๊โอ้โห จูงมือกันเลยขึ้นรถตุ๊กๆพาไปรับไปกบที่โรงเรียนน่ะยังอย่าพึ่งยังไม่หมด ฉันว่าเร็วๆนี้นะสองคนนี้อาจจะมีข่าวดีพวกแบบ Merry Christmas อะไรอย่างเงี้ยเจ๊
จะบ้าเหรอเป็นอะไรไป
ก็ไอ้จอนเจ๊ไอ้จอนมันกำลังจะแย่งวิมลไปจากผมนะ เจ๊ต้องจัดการอะไรกับมันสักอย่างนะครับ
บอกจอนนะ กลับมาเมื่อไหร่ไปหาฉันที่บ้านทันทีเข้าใจไหม
โอเคโอเค
ไปคนเดียวด้วย
Alright.
เอ้าซวยไอ้จอร์จไอ้จอร์จซวยแน่ๆคราวนี้
ฉันว่า
นี่ไม่ล่าหล่อเป็นเรื่องเห็นไหมล่ะเนี่ยเพราะความหล่อ
ฉันว่านะป้าบางทีนะความจริงก็ทำให้คนเจ็บปวดเหมือนกันนะเอาขายของต่อดีกว่า
แต่ฟังไม่รู้เรื่องนะ
ว้าว
จีครับ ผมมาแล้ว เจรัมพา เจครับ เจรัมพาครับ ผมมาแล้วครับ เจ เจรัมพา เจครับ เจรัมพา เจครับผมรู้ว่าเจอยู่บ้านนะครับโทรศัพท์เจดังด้วยนะครับ ผมรับโทรศัพท์เจนะครับ ผมรู้บ้านเจรัมพาครับ
รู้แล้วล่ะจ้า
เจอยู่ไหนครับ
หายสิ อยู่ข้างบนแค่นี้เองอยากรู้ไหมว่าห้องไหนเอ่ย ว่าไงจ๊ะ เดินตามมาตามแสงเทียนกับดอกกุหลาบสิจ๊ะจอร์จเจ๊มีอะไรจะพูดกับจอร์จด้วยนะ
มาพูดกันข้างล่างก็ได้ครับเจ
ไม่เอาอะอะไรอะจอร์จ มารับเจ๊บนห้องแค่นี้ไม่ได้หรือยังไงอะเดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวด้วยกันนะจอร์จนะเจ๊หิวแล้ว จอชอะ จะทำให้เจ๊อารมณ์เสียนะ นี่เราจะคบกันแค่นี้ใช่ไหม แค่ขึ้นมารับเจ๊ลงไปอะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวกันท่ามกลางแสงเทียนกระดอกกุหลาบไงจ๊ะ เชื่อเจ๊นะ
แค่เพิ่งขึ้นไปรับเจ๊แล้วลงมา ข้างล่างกัน
อืมใช่แล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัวเจ๊นะ ยังไงจอร์จก็เป็นผู้ชายอ่ะ จะกลัวอะไรผู้หญิงหืม
ผมไม่ได้กลัวครับโอเคครับเจ๊
<laughs> งั้นวางหูสิจ้าแล้วขึ้นมานะ
โอเคครับ